ครับ
วันนี้น้องทำอะไร
กินไข่เจียวคำใหญ
ไข่เจียวครับ เอาเลย เอาเลย
่
เอากินเลยทีนี้ เอาช้อนส้อมนะ
ไข่เจียวคำใหญ่
เอาช้อนไข่เขียวค่ะ แม่ทาน
คำใหญ่มาก
เอาคำใหญ่ก็ทานไป
คำใหญ่จะเคี้ยวละเอียดไหมเนี่ย
เอาเอื้อมเหมือนกัน
เฮ้ยคำใหญ่ คำใหญ่โดน
มันใหญ่เกินมันก็หล่นออกจากช้อนจากส้อมตัว เอาส้อม ตักนะลูก มันใหญ่เกินไหมน่ะ ใหญ่เกินไหม
ใช่
ใหญ่เกินก็เอาส้อมตักช่วยกัน
ค่ะ
ก็คนกินไข่เจียวแม่ก็ ภูมิใจ ลูกกินไข่เจียว
เพราะ
เอาข้าวใส่ด้วยนะ เอาข้าวใส่ด้วย แจงเจียนแม่หล่นแล้ว
ไข่เจียว
ไข่เจียวอร่อยเป้า ชื่นใจคนทำชื่นใจลูกบอกว่าอร่อย ขอบคุณครับ แม่จ๋าก็ชื่นใจลูกอร่อยแม่จ๋าชื่นใจมากๆเลยนะ
ไปคำเล็กกลับมา
เอาน้ำซุปด้วย น้ำซุปจะได้ลงคอ เด็กๆครับ ทานข้าวเยอะๆนะ จะได้โตไวๆ น้ำภูเขาแม่จ๋าทานข้าวเยอะ กินแต่ไข่ค่ะ เอาแก้วมาใส่น้ำ ไหนแก้วน้อง
อยากกินขวดเลยแม่
กินขวดก็อย่ากินร่วมกัน ขวดใคร เพราะขวดคนนั้น เอานั่งกินข้าวก่อน
ขวดน้อง ขวดน้องนะแม่
ขวดน้องนั่นเลย เอาน้ำซุปด้วย มาน้ำซุปเนี่ย เอาข้าวด้วยนะ เอาข้าวหรือยัง
เนี่ยไง
นั่น ปู่ตีนมาแล้ว อร่อยเลยครับ ครับ ปู่ตีนลูกไป ขอบคุณด้วยค่ะ